เรื่องพระลกุณฏกภัททิยเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระลกุณฏกภัททิยเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มาตรังปิตรังหันตวาเป็นต้น อาคันตุกะภิกษุเข้าเฝ้าพระศาสดา ความพิสดารว่าวันหนึ่ง ภิกษุอาคันตุกะหลายรูปด้วยกัน เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ผู้ประทับนั่งณที่ประทับกลางวัน ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง ขณะนั้นพระลกุณฏกภัททิยเถระเดินผ่านไปในที่ไม่ไกล แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาทรงทราบวาระจิตความคิดของภิกษุเหล่านั้น แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นหรือ ภิกษุนี้ฆ่ามารดาบิดาแล้ว เป็นผู้ไม่มีทุกข์ไปอยู่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นมองดูหน้ากันและกันแล้ว แล่นไปสู่ความสงสัยว่า พระศาสดาตรัสอะไรหนอแล จึงกราบทูลว่า พระองค์ตรัสคำนั่นชื่ออะไร เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น จึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลฆ่ามารดาบิดา ฆ่าพระราชาผู้กษัตริย์สองพระองค์ และฆ่าแว่นแคว้นพร้อมด้วยเจ้าพนักงานเก็บส่วยแล้ว เป็นพราหมณ์ไม่มีทุกข์ไปอยู่ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า สานุจรังได้แก่ ผู้เป็นไปกับด้วยผู้จัดการส่วยให้สำเร็จคือเจ้าพนักงานเก็บส่วย ก็ในพระคาถานี้บัณฑิตพึงทราบวินิจฉัยว่า ตัณหาชื่อว่ามารดา เพราะให้สัตว์ทั้งหลายเกิดในภพสาม เพราะบาลีว่าตัณหายังบุรุษให้เกิด อัสมิมานะชื่อว่าบิดา เพราะอัสมิมานะอาศัยบิดาเกิดขึ้นว่า เราเป็นราชโอรสของพระราชาชื่อโน้น หรือเป็นบุตรของมหาอมาตย์ของพระราชาชื่อโน้น เป็นต้น ทิฏฐิทุกชนิดย่อมอิงสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิทั้งสอง เหมือนชาวโลกอาศัยพระราชาฉะนั้น เพราะฉะนั้นสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิจึงชื่อว่าพระราชาผู้กษัตริย์สองพระองค์ อายตนะ12ชื่อว่าแว่นแคว้น เพราะคล้ายคลึงกับแว่นแคว้นโดยอรรถว่ากว้างขวาง ความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดี ซึ่งอาศัยอายตนะนั้น ดุจบุรุษเก็บส่วย จัดการส่วยให้สำเร็จ ชื่อว่าเจ้าพนักงานเก็บส่วย บทว่าอเนโคได้แก่ไม่มีทุกข์ บทว่าพรัมมโนได้แก่ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว ในพระคาถานี้มีอธิบายดังนี้ ผู้ชื่อว่ามีอาสวะสิ้นแล้ว เพราะกิเลสเหล่านั้นมีตัณหาเป็นต้น อันตนกำจัดได้ด้วยดาบคืออรหัตตมัคคญาณ จึงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ไปอยู่ ในการจบเทศนาภิกษุเหล่านั้นดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้ว ดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้ว พระคาถาที่สอง แม้ในพระคาถาที่สอง เรื่องก็เหมือนกับเรื่องก่อนนั่นเอง แม้ในการนั้นพระศาสดาทรงปรารภพระลกุณฏกภัททิยเถระเหมือนกัน เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น จึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลฆ่ามารดาบิดา ฆ่าพระราชา ผู้เป็นพราหมณ์ทั้งสองได้แล้ว และฆ่าหมวดห้าแห่งนิวรณ์ มีวิจิกิจฉานิวรณ์ เช่นกับหนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปที่เช่นกับหนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปที่ห้าแล้วเป็นพราหมณ์ ไม่มีทุกข์ไปอยู่ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าทเวจะโสทิเยคือ ผู้เป็นพราหมณ์ทั้งสองด้วย ก็ในพระคาถานี้ พระศาสดาตรัสสัสสตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐิให้เป็นพระราชาผู้เป็นพราหมณ์ทั้งสอง เพราะพระองค์เป็นใหญ่ในพระธรรม และเพราะพระองค์เป็นผู้ฉลาดในวิธีเทศนา บัณฑิตพึงทราบวิเคราะห์ในบทเวยยคะปัญจมังนี้ว่า หนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปมีภัยรอบด้าน เดินไปลำบาก ชื่อว่าทางที่เสือโคร่งเที่ยวไป แม้วิจิกิจฉานิวรณ์ ชื่อว่าเป็นดุจทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปแล้ว เพราะความที่วิจิกิจฉานิวรณ์นั้น คล้ายกับหนทางอันเสือโคร่งเที่ยวไปแล้วนั้น วิจิกิจฉานิวรณ์ เช่นกับหนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปแล้วนั้น เป็นที่ห้าแห่งหมวดห้าแห่งนิวรณ์นั้น เพราะฉะนั้น หมวดห้าแห่งนิวรณ์จึงชื่อว่ามีวิจิกิจฉานิวรณ์เช่นกับหนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปแล้วเป็นที่ห้า ในพระคาถาที่สองนี้มีอธิบายดังนี้ว่า ก็บุคคลฆ่าหมวดห้าแห่งนิวรณ์มีวิจิกิจฉานิวรณ์เช่นกับหนทางที่เสือโคร่งเที่ยวไปแล้วเป็นที่ห้า นี้ไม่ให้มีส่วนเหลือ ด้วยดาบคืออรหันตมัคคญาณ เป็นพราหมณ์ ไม่มีทุกข์ เที่ยวไปอยู่ บทที่เหลือเป็นเช่นกับบทที่มีในก่อนนั่นแล ดังนี้แล เรื่องพระลกุณฏกภัททิยเถระ จบ